คุณค่ะอันนี้ดาราร่วมงานดีๆตอนด้วยอีกหนึ่งงานดีๆและกันกับไนกี้ นิธิดลนะคะหล่อล่ำคนนี้ค่ะคุณค่ะฮอตสุดๆเลยเจ้าตัวบอกเลยนะคะยอมรับว่าปีนี้เป็นปีทองจริงๆค่ะ
ค่ะ อุ๊ยได้ทั้งหมดเลย
ใครคะคุณอ๋อไนกี้อ๋อ
<chuckles> เหล่าซูเปอร์ฮีโร่ ดูดีดูดี
นี่เราโฟกัสกันที่ไนกี้นะคุณซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่วางใจให้โอกาสตัวเขามาเสมอค่ะส่วนระยะหลังเห็นเจ้าตัวนั้นโดดไปร่วมงานกับค่ายนั่นทีค่ายโน้นทีก็เป็นการยินยอมจากต้นสังกัด
ค่ะ
Exact นะคะซึ่งแม้ว่าสัญญาของตัวเขาเองเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณ1ปีครึ่งค่ะแล้วก็มีหลายค่ายเลยทาบทามไปเซ็นสัญญาแต่ว่าหนุ่มไนกี้ค่ะก็ยังไม่ได้คิดเรื่องโยกย้ายใดๆค่ะ
ปีนี้ก็ถือว่า ผม happy ในการทำงานมากที่สุดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองก็เป็นนักแสดงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ปีนี้ถือว่าต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับที่เมตตาให้โอกาสงานไนกี้อะไรเงี้ยเราก็มีงานเข้ามาตลอดมีละครตลอดก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น job by job นะครับก็ไม่ได้มีการอะไรต่างๆแต่ว่าทำงานก็จบเป็น job by job ไปก็กับทาง Exact ก็ยังมีสัญญาเหลืออยู่นะครับประมาณปีกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ยังให้เกียรติทาง Exact อยู่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เซ็นที่ไหนก็จริงๆตอนนี้ก็ต้องบอกว่า หลายค่ายหลายช่องมากนะครับไม่ได้ถือว่าหวั่นไหวอะไรนะครับก็ถือว่าที่ไหนมีงานให้เราทำแล้วก็ ส่งบทที่เขาเรียกว่าตรงกับ character เราหรือว่าเชื่อว่าเราทำได้แล้วก็พร้อมที่จะไปทำ
ดีจังเลยนะคะถึงอยู่ค่ายค่ะแต่ว่าทางค่ายเองก็เปิดโอกาสให้ไปทำงานที่หลากหลายมากขึ้นนะโอ้เดี๋ยวนี้นักแสดงเนี่ยเขาดีนะเดี๋ยวนี้ค่ะคุณ